หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในรัชกาลที่เก้า
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพเจ้านางปราณีสงแก้ว ประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสี่ บ้านโนนสำนักที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และประสบนิกรทั่วหน้า ซึ่งมาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันณ มณฑลพิธีแห่งนี้ ด้วยความสมัครสมานสามัคคี และมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัส เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหล่าปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชม ในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม ที่หาที่สุด โอทั้งปวง ข้าพุทธเจ้า หาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาที่ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้อุทิศวรกาย พระปัญญา พระทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่ราษฎร โดยได้พระราชทาน ความช่วยเหลือแก่ประสบนิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ในด้านต่างๆ อย่างมั่นคงยั่งยืน และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัย เปี่ยมด้วยพระเมตตา ที่ประจักษ์ประทับอยู่ในดวงใจของประสบนิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็นตลอดความเจริญก้าวหน้า แก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดไป ในโอกาสเป็นมิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชานุญาต นำประสบนิกรทั้งหลายที่อยู่ในมณฑลพิธีนี้ ถวายพระพรชัยมงคล ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชราชานุญาต ประกาศมนฉันท์พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขอพระบุญญาพระบารมี สมเด็จพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งปวง ได้ดลบันดาล อภิบาลและประทานพรคุ้มครอง ให้ฝ่าพระบาท พระละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ และพระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุยืนนาน พระเกียรติคุณกระจรกระจายไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญ แก่ประสบนิกรชาวไทยใต้ในใต้หล้า ตลอดนิรันดร์กาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เราจะร่วมกันร้องเพลงถวายพระเกียรตินะคะ เรียนเชิญคณะกรรมการสถานศึกษาและแขกผู้มีเกียรติด้านหน้าเวทีค่ะ เราจะร่วมร้องเพลงเฉลิมพระชนมพรรษาให้กับพระแม่หลวงของเรานะคะ